สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Admin Ploy มาพร้อมกับหนังสือที่อ่านแล้ววางไม่ลงเลยค่ะ นั่นก็คือจอมใจอโยธยา นวนิยายอิงประวัติศาสตร์ที่ผสมผสานความรักข้ามภพชาติได้อย่างลงตัว เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหน ไปฟังรีวิวกันเลยค่ะ เสียงดนตรีไทยขึ้นเบาๆ ฉากห้องทำงานของดอกเตอร์เพียงรุ้งในมหาวิทยาลัย เพียงรุ้งถอนหายใจ งานวิจัยนี่มันยากเย็นจริงๆเลย นี่ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้นะ จะไปขุดข้อมูลจากคนสมัยอยุธยามาเลย เสียงฟ้าผ่า ฉากสนามรบในสมัยอยุธยา พันธการตะโกน ทหารรักษาแผ่นดินไว้ให้สุดชีวิต เพียงรุ้งปรากฏตัวขึ้นในชุดปัจจุบัน พันธการมองอย่างตกตะลึง นี่ท่านเป็นใครกัน เพียงรุ้งงงงวย เอิมดิฉันชื่อเพียงรุ้งค่ะ ที่นี่ที่ไหนคะ พันธการที่นี่คืออโยธยาธานี ท่านมาจากที่ใดกันแน่ เพียงรุ้งคิดในใจ บ้าจริง นี่เราย้อนเวลากลับมาจริงๆเหรอเนี่ย เสียงดนตรีเปลี่ยนเป็นเศร้า ฉากเพียงรุ้งและพันธการยืนมองกองเพลิงที่ลุกไหม้เมือง พันธการข้าจะปกป้องท่านและแผ่นดินนี้จนสุดชีวิต เพียงรุ้งน้ำตาคลอ ท่านต้องรอดนะคะ เสียงดนตรีจบ เห็นไหมคะทุกคน แค่ฉากเปิดเรื่องก็ชวนติดตามแล้วใช่ไหม จอมใจอโยธยา เล่าเรื่องราวของด็อกเตอร์เพียงรุ้ง นักวิจัยสาวที่บังเอิญย้อนเวลากลับไปในสมัยอยุธยา และได้พบกับผู้กองพันธการ ทหารหนุ่มผู้กล้าหาญ ทั้งสองต้องเผชิญหน้ากับสงคราม ความรัก และความเสียสละ สิ่งที่ Admin Ploy ชอบในหนังสือเล่มนี้คือ การผสมผสานเรื่องราวความรักและความผูกพันเข้ากับเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ได้อย่างลงตัว ตัวละครมีมิติ มีความซับซ้อนชวนให้เราเอาใจช่วย ภาษาที่ใช้ก็สละสลวย อ่านแล้วอินตามมากมากๆเลยค่ะ แต่สิ่งที่ Admin Ploy คิดว่ายังไม่สุดเท่าไหร่ คือบางช่วงบางตอนของเรื่องอาจจะดูรวบรัดไปนิดนึงค่ะ แต่โดยรวมแล้วถือว่าเป็นหนังสือที่สนุกและคุ้มค่าแก่การอ่านมากๆ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบอ่านนิยายอิงประวัติศาสตร์ คนที่ชอบเรื่องราวความรักข้ามภพชาติ และคนที่อยากเรียนรู้เรื่องราวของอยุธยาในมุมมองใหม่ๆ ค่ะ สรุปแล้วจอมใจอโยธยาเป็นหนังสือที่พาเราไปสัมผัสกับความรัก ความเสียสละ และความกล้าหาญ ท่ามกลางความวิปโยคของสงคราม ใครที่กำลังมองหานิยายสนุกๆ ที่ได้ทั้งความบันเทิงและความรู้ Admin Ploy แนะนำเล่มนี้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากอ่านจอมใจอโยธยา สามารถกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอก Admin Ploy ด้วยนะคะว่าเคยอ่านหนังสือเล่มนี้กันหรือยัง หรือมีหนังสือเล่มไหนอยากแนะนำให้ Admin Ploy อ่านอีกบ้าง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบายค่ะ